ที่รัก สิ่งต่างๆ ดีกว่าที่เห็น นี่อาจเหมือนเป็นคำพูดที่ไร้สาระ เมื่อดูเหมือนโลกทั้งใบ อยู่ในระดับหนึ่ง การบาดเจ็บในครั้งนี้ แต่คุณรู้ว่ามันทำงานอย่างไร ในโลกฝ่ายวิญญาณ ที่จากความโกรธ ความท้าทาย ความสับสนวุ่นวาย ความดีมักเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงพื้นฐานเกิดขึ้นลึกเพียงใด อาจเกิดขึ้นได้ เหมือนกับการกัดเซาะของหิน ที่แทบจะมองไม่เห็นในทันที ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนโลกใบนี้ ตัวเร่งปฏิกิริยาจำนวนมาก มีอยู่พร้อมๆกัน เพื่อเล่นแร่แปรธาตุดังกล่าว มันไม่สะดวกสบาย แต่มันลึกซึ้งในพลังของมัน ความท้าทายคือ การรู้ว่าในส่วนลึกจิตวิญญาณของคุณ ว่าคุณแข็งแกร่งที่จะต้านทาน เมื่อก้อนหินในลำธาร กระแสความกดดันรอบตัวคุณอย่างต่อเนื่อง คุณคือใคร ทำไมถึงอยู่ที่นี่ อะไรสำคัญที่สุดสำหรับคุณ สิ่งที่มีอยู่ ชั่วคราวหรืออะไร และอะไรเป็นนิรันดร์ และปราศจากการต่อต้าน นี่คือเวลาที่จะแยกแยะปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ ออกอย่างมีสติสัมปชัญญะสำหรับการก้าวไปสู่ความต้องการใหม่นั้น โลกเก่าได้สิ้นสุดลงอย่างที่เราทราบ เพราะมันสูญเสียฐานรากในความจริงพื้นฐานเหล่านี้ และจะถูกสร้างขึ้นใหม่จากพื้นดินที่มั่นคง จำเป็นต้องรีเซ็ต เพราะสิ่งต่างๆไปไกลเกินไปจากความเป็นจริง เป็นเรื่องที่น่าตกใจ แต่จำเป็นต้องปรับใหม่ ให้ถูกต้องตามความเป็นจริง นี่คือจุดตัดของยุคสมัย และเป็นเวลาสำหรับการประเมินระบบใหม่ทั้งหมด การเริ่มต้นใหม่ของแผน ดังนั้นคุณจะทำอย่างไร เพื่อเอาชีวิตรอดจากการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนี้ ตอนนี้คุณได้รู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ระหว่างคุณกับตัวคุณเอง คือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ การผูกมัดของคุณกับสิ่งที่เป็นความจริง หากปราศจากสิ่งนี้ คุณกำลังล่องลอยเปราะบาง ต่อพายุภายนอก โลกภายในของคุณมั่นคง และเป็นความจริง แม้การไปถึงที่นั่นอาจใช้ความเชื่อเล็กน้อยในความมืด อดทน สำรวจถ้ำด้วยเทียนเล่มเดียวของคุณ แล้วคุณจะมาถึงถ้ำแสงที่สวยงาม ซึ่งเกิดจากดวงอาทิตย์ภายใน คุณจะไม่ผิดหวัง และคุณจะไม่สามารถลืมสถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้ได้ ทั้งหมดได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคุณ และที่ซึ่งคำแนะนำจากภายใน ที่ลึกและทรงพลังทั้งหมดของคุณซ่อนอยู่ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ที่นี่ คำแนะนำและการยังชีพ สันติสุข และมิตรภาพที่คุณใฝ่ฝันมาถึงแล้ว คำตอบอยู่ที่นี่ บ่อน้ำแห่งความรักที่ไร้เงื่อนไข ที่คุณต้องการอยู่ที่นี่ จากที่นี่ทุกสิ่งจะถูกรีเซ็ต เป็นเข็มทิศที่แท้จริงของคุณ จากที่นี่ทุกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณจะเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อโลกภายนอกส่งเสียงดัง ให้เข้าไปข้างใน ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คาดหวังจากคุณ แทนที่จะวิ่งกรีดร้อง ให้หายใจเข้าลึกๆ และเข้าไปในห้องหัวใจของคุณ หน่วยสนับสนุนไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อรักษาตัวเองที่นั่น สอบถามข้อมูลทั้งหมด และปฏิบัติตามคำแนะนำจากที่นั่น นี่คือวิธีจัดการกับเสียงภายนอก โดยแสวงหาความสงบภายในก่อน เมื่อคุณแตะมันแล้ว คุณสามารถยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในพายุ คุณต้องรู้อย่างแน่นอนว่า คุณไม่ใช่สิ่งที่หมุนวนอยู่รอบตัวคุณ เมื่อสัมผัสถึงทรัพยากรอันยิ่งใหญ่ภายในแล้ว ไม่มีอะไรภายนอกที่สามารถพิชิตได้ การที่คุณรู้สิ่งนี้ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เป็นการรีเซ็ตที่ยอดเยี่ยมของคุณ เมื่อรีเซ็ตเข็มทิศภายใน ทุกอย่างจะเรียงลำดับทิศเหนือจริงของคุณ รู้ว่าอะไรเหมาะสมกับคุณ ตัดสินใจตามความจริงนี้ คุณจะสอดคล้องกับผู้อื่น ที่มีทิศทางเดียวกัน คุณเลือกสิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่จริงสำหรับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทางกายภาพ จัดเรียงตัวเองใหม่ รอบนี้การตัดสินใจบางอย่างนั้นง่าย บางอย่างก็ยากกว่า แต่ทุกอย่างก็สอดคล้องกับความจริงของคุณ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความเคารพในตนเอง และความสมบูรณ์ภายในของคุณสำคัญที่สุด เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ทุกสิ่งที่คุณทำจะได้รับการแจ้งจากสิ่งนั้น และไม่สามารถอยู่นอกขอบเขตแห่งความรักได้ สำหรับความรักคือพื้นฐานที่แท้จริงของทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับการรีเซ็ตที่แท้จริง ถ้าไม่ใช่ของความรัก ก็จะไม่คงอยู่ตลอดไป เพราะความรักนั้นปกครองสูงสุด แต่จะต้องทำอย่างไรบ้างในโลกทางกายภาพของฉัน เพื่อแสดงสิ่งนี้กับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคอย่างท่วมท้น การรู้จักแสดงความรักคือทุกสิ่งเป็นโรคติดต่อ นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงทุกอย่างเข้ากับตัวมันเอง ดังนั้นคุณจะเป็นสัญญาณสำหรับผู้ที่ไม่สามารถและเชื่อมต่อกับทุกคนที่มีความถี่เดียวกัน ความชั่วร้ายในโลกนี้ไม่มีคลื่นความคิดเรื่องพลังแห่งความรัก เพราะมันเติบโตในทางตรงข้าม คุณกำจัดสิ่งที่ตรงกันข้าม ด้วยการเป็นที่รักในสิ่งที่คุณเป็น ทุกสิ่งที่คุณทำ แน่นอนว่าความรักคือพลังวิเศษของคุณ มันคือมหาอำนาจ และคุณคือสิ่งนั้น จากไฟแห่งความรัก แรงบันดาลใจจึงเกิดขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร เพื่อแสดงความรักที่ไร้ขอบเขตนี้ ด้วยวิธีพิเศษของคุณเอง อาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใช้งานได้จริง หรือสร้างโครงการที่ได้รับการดลใจที่ใหญ่กว่า เพียงทำตามการกระตุ้นเตือนของหัวใจ จะนำทางความบ้าคลั่งของโลกภายนอกได้อย่างไร 1. แรงบันดาลใจ 1. การตัดสินใจในแต่ละครั้ง นำสิ่งที่คุณกังวลเกี่ยวกับหัวใจของคุณ และมันจะแนะนำคุณ เป็นเรื่องสำคัญที่จะไม่จมอยู่กับปัญหาใหญ่โต แต่การรู้ว่าคุณเป็นคนคนเดียว คือก้อนกรวดที่ตกลงมาในสระทำให้เกิดระลอกคลื่นที่เคลื่อนที่ไปในวงกว้าง ระลอกคลื่นหนึ่งจะมาบรรจบอีกระลอกคลื่นหนึ่ง และในไม่ช้า คลื่นจะถูกสร้างขึ้นหลายอย่างถูกสร้างขึ้นโดยการสะสมของสิ่งหนึ่ง และในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ผันผวน ทั้งหมดก็เป็นเพียงประกายไฟเล็กๆ เพื่อจุดหมายแห้ง คุณสามารถเป็นสิ่งนั้นสำหรับแรงบันดาลใจจากความรัก ไม่ว่าคุณจะคิดว่าท่วงท่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จำไว้ว่าการกระทำด้วยความรัก ไม่ว่าจะวัดขนาดใด ก็มีความสำคัญอย่างมากเสมอ มุ่งความสนใจไปที่ความรัก ไม่ใช่สิ่งตรงกันข้าม ที่สร้างความวุ่นวายในโลกภายนอก ทุกครั้งที่คุณเห็นมัน ยืนยันความรัก เพราะความรักมีชัยเหนือสิ่งอื่นใด พลังวิเศษของคุณคือความรัก สภาแห่งแสงสว่างภายใน